เทคนิคการหั่นผักที่เชฟมือโปรไม่เคยบอกคุณให้รู้ หนึ่ง ปอกเปลือกกระเทียมอย่างรวดเร็ว สอง หั่นปลาทำลายสวยสำหรับทำปลาราดซีอิ๊ว สาม หั่นรากบัวเป็นลายดอกไม้ สี่ หั่นข้าวโพดเป็นท่อน ห้า หั่นเห็ดเข็มทองเป็นเส้น หก หั่นมันฝรั่งเป็นเส้นฝอย เจ็ด หั่นผักกาดขาวสำหรับเมนูมังสวิรัติ แปด หั่นบวบเป็นแผ่นลายข้าวหลามตัด เก้า หั่นแตงกวาเป็นท่อน สิบ หั่นเต้าหู้เป็นรูปสามเหลี่ยม สิบเอ็ด หั่นผักกาดเขียวเป็นแผ่นบาง สิบสอง หั่นมะเขือยาวเป็นชิ้น สิบสาม หั่นบวบแบบมุมเฉียง สิบสี่ หั่นผักสามสีเป็นเส้น